ปัจจุบันสภาพความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินส่วนใหญ่เกิดจากผิวหน้าดินถูกกัดเซาะจากฝนที่ตกลงมาไหลบ่าหน้าดินเป็นจำนวนมากส่งผลเสียหายต่อพื้นที่ทำการเกษตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงพระราชทานพระราชดำริให้มีการนำหญ้าแฝกมาใช้ในการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินและปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น กรมพัฒนาที่ดินจึงได้จัดทำหนังสือ 84 ต้นแบบปลูกหญ้าแฝกดึงน้ำสร้างดินขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยรวบรวมเกษตรกร 84 รายที่มีผลงานดีเด่นด้านการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำในไร่นาของตนเอง
เห็นภาพในหลวงตลอดว่า เปิ้นยังทรงคุบเข่าปลูกหญ้าแฝก และเฮาอ่ะเป็นราษฎร ทำไมบ่ปลูก รากแฝกก็มีประโยชน์ ใบก็มีประโยชน์มันสามารถทำให้ชีวิตในครอบครัวของเฮาเนี่ยดีขึ้น
จากแรงบันดาลใจดังกล่าวทำให้นางเทียมปาลีได้เข้ารับการอบรมเป็นหมอดินอาสาและก็ได้ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นการเกษตรแบบผสมผสานร่วมกับการปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดินจนทำให้พื้นที่ดินมีความชุ่มชื้นและร่วนซุยและยังสามารถใช้ประโยชน์จากใบหญ้าแฝกมาลดต้นทุนและสร้างรายได้ด้วยการนำมาทำเครื่องจักสาน ที่สำคัญยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรในพื้นที่และผู้สนใจอีกด้วยค่ะ